สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้สิมาแบบซกมกแน่เด้อ <laughs> อยู่บ้านธรรมดาละมาเด้อค่ะกินข้าวตำบักหุ่ง
ครับมาครับ
มีกุ้ง เอาขึ้นมาแม่เติ้ล
อันนี้
อัน
ลาบนกครับ
ลาบนกกับอัน
ลาบนกกับอั่น
แป้งบดแมงกินูใส่บักขะบักม่วงบักม่วงค่ะ แล้วก็อัน
อันนี้
แกงหยังก็แม่
แกงเห็ด
แกงเฮ็ดแม่บ่ว่าเขาน้ำดอกเด้อกินและเด้อบาดนี้เด้ออื้ออยู่ใส่ละพูดอะไรกระซางหิวเขาวละเฮ็ดบักคักละใส่คือเก่าล่ะค่ะ ใส่อ้าวลืมใส่ไหมอืมใส่หรือไม่
ครับกุ้ง
กุ้ง ป่นแมงกินูนใส่บักขะบักม่วง แล้วก็
สุดยอด
ก็ ลาบนกเนาะตัวเนาะ
ลาบนก ลาบนกฝีมือ
แกงเห็ดผึ้ง ฮ้อน
แม่ลาบ
สิมาแบบซกมกคือเก่า
ลงแรง
อืม อืม กระเทียมโทนดองมาแต่ใส่ โฆษณาดู
มาจากช่องกินแซบแบบนัวนัวครับ
น้ำปลาแดกคือกันเด้อค่ะ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้
อืม
ทางเพจ Facebook ทาง ไลน์ ก็ว่ากันไป
เพื่อเป็นการศึกษาให้น้อง <laughs>
หาค่าเทอมกันครับ
หาค่าเทอมให้น้องด้วยนี่ อุดหนุนเพื่อส่งน้องเรียนนี่แหละค่ะไปไปซั่นล่ะ อืม กุ้งลวก หน่อไม้ต้ม คือเก่า ตำบักหุ่งโอ้ย เด็ดเด็ด อืม คักบ่
ครับ
อิหยัง อืม คัก
โอ้ ฮ้อน
เลิศเลิศ ฮอดคัก กินสองผ้า ผ้าในคลิปก็ผ้านอกคลิป อืม ฮ้อนแห้งหลาย ฮ้อนก็สร้างมันเถอะ มันเป็นธรรมชาติของหน้าฮ้อน ก็อยู่บ้านก็บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาก็สิเป็นไทบ้านๆธรรมดาค่ะ เป็น อยู่บ้านนะจ๊ะเนาะ
อืม
ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติวิถีชีวิต
เผ็ด แบบ โอ้ย นี่ล่ะไหคาบ่เข้าของแท้
<laughs> เห็นภาพเขา น่ะ บางคนถามว่าเอาลูกผู้ใดมาอีกแล้วว่าซั่น น้องชายค่ะ ลูกแม่นี่แหละ <laughs> แต่ว่าห่างกันหลายปี ตอนอายุเท่าไหร่แล้วนี่
ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบ ห่างกันสิบห้าปีค่ะ เพื่อลูกรอด
เติมน้ำแก้ร้อน
อืม แกงเห็ดผึ่งอันนี้ก็แซ่บๆ
ป่นแมง
อืม
ตำแมงซั้นดอก
กับแม่งแม่งก่ะแม่งกินนู่น
มันกินนู่นไงใส่บักม่วง ครับ
กับแม่งกินนู่นไงไม่ใช่ของมันพุ่นนะ เขาขี่มาเขา เขาไปคว้างอะไรเนี่ยเติ้น
อืม
กระปอม คว้างกระปอมตัว บ่เผ็ดกับบ่แซ่บละตำบักหุ่งน่ะ คัก
น่ะไหคาบ่เข้า
ให้ข้าวปลาเขาของแท้
มันเผ็ด
เขาถามว่าบ่คือจะเฮ็ดอันคลิปช่องเป็นของเจ้าของบ่ซั่น
อ๋อตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อน
<laughs> สิมาตั้งหลักอีหยัง เติ้นไปโรงเรียนเติ้นก็ถ่าย กินข้าว ก็ถ่ายสิเป็นหยัง นี่คือชีวิตคนไป ไปเรียนอยู่หอ อืม ยามไปวัดก็พาเพิ่นไปเบิ่งล่ะเจ้าของไปวัดดีล่ะ
โอ้เผ็ด เผ็ดขนาด
แม่อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วเตะ
อื้อหือ
บางคนก็ถามว่ามีพี่น้องจักคนสามค่ะ อันนี้เป็นเอื้อยผู้ใหญ่ อันนี้เป็นน้องผู้ผู้หล่าผู้หล่าก็คือผู้สุดท้อง แล้วนี่ น้องผู้กลางอีกผู้หนึ่ง ช่วยกันทำมาหากินนี่ล่ะครอบครัวเดียวกัน
โอ้ย
กดดีดิ ซุปหน่อไม้ส้มก็สิแซ่บอยู่เด้ <laughs> เป็นได
เผ็ด
ดูเดือดปะ เขาเศร้าได้เนี่ย เขาเศร้ากินบาย
อืมหายข้าวปลาเขาของแท้บัดนะ
<laughs> แซ่บบ่ล่ะคักบ่
สุดยอด
ไอ้ข้าวปลาเขาของแท้
โอ้ยกินน้ำไปก่อนครับ
ว่าผู้ใดคือว่าหัวแดงแท้ เงื่อนติดทาง ถึงมีเสียงรถแน่ดอกค่ะ ธรรมชาติ
จนปากปูแล้วเนี่ย
มันแม่นมันปูอยู่แล้ววะ
โอ้เผ็ด
เพชรปากปูมันปูอยู่แล้ววะปากนะ นี่ไปก่อนแมว <laughs> พูดอ่ะ
แม่งสุดยอด
มากินมาแกงเห็ดนะ
เหนือ มันหอนตัว รสแห้งเผ็ดบันเนี่ยมันหอน
เอาแกงมาใหม่นะ เสียว่าอีตัว
โอ้
จะสิไปอยู่หู้ใดค่อยสิเย็น ฮ้อน ธรรมศาสตร์ของไทยบ้านนอกสิเป็นจังซี่ล่ะ บ่ได้มีความหรูหราศรีวิไลอิหยังดอก อยู่ได้หมดกินได้หมด บ่ได้เลือกว่า สิมาใส่เกิบคู่เท่าใดเสื้อตัวเท่าใดบ่มีดอก
อืมหายข้าวว่าเขาดีบันนะ
มีปลาแดกอยู่ไหคือแล้วเลยจบ ก็ข้าวเหนียว อุ่นข้าวอืม แซ่บ ปลาแดกเฮาตัว อืม ปลาแดกที่ต้มใหม่ปลาแดกนี่ที่ต้มใหม่เนี่ยหมายถึงว่า เขาต้มเองเด้อค่ะ แล้วก็สิต้มแล้วก็สิตำจั่งซี้แบบนี้ตลอด ต้ม ต้ม ต้มมื้อต่อมื้อแล้วก็ขายมื้อต่อมื้อ
เผ็ด
ต้มหม้อใดก็สิตำหม้อนั้น ตำทุกหม้อ เททุกหม้อ โอ้ย โอ้ย ขี้มูกย้อย เขาเมื่อแล้วบ่นะ
น่าละมั้งกลับละมั้ง
บีบแต่แสดงว่าเมื่อแล้ว บ้านนี้เพิ่นมีงาน แต่สวดมนต์ได้เนี่ย
ส่วนเลย
<laughs>
เรื่อยๆแต่ว่าเผ็ด
งานบวชงานแจกข้าว แต่ว่าถ่ายในโทรศัพท์เป็นหนังใหญ่ๆเนาะ
อืม
เอาโทรศัพท์ถ่าย คร้านตั้งกล้อง คร้านปรับ โทรศัพท์ง่ายสุดมันปรับเองอัตโนมัติ โอ้เตือน เขาเมื่อล่ะ
เวลาก็เริ่มอยากอิ่มแล้วได้บาดนะ สั่นเอาซะเต็มที่อะ
สัตว์ข้างนอกเฮาก็ได้บ่มีการเหลียวเบิ่งหน้ากันพร้อมนะสัตว์ไผสัตว์มันเด้
ความหิวไม่เคยปราณีใคร
อืม เอิ้นแล้วบ่หมู่
อืม มาเด้อครับมากินข้าวหมู่กันเลยลืมเอิ้น หิวคักหลาย
หิวคัก สัตว์คักสัตว์แน่เว้ย อู้หลับนกมากคัก หลับนกแสบอืม เสียงตับ ปาดหยัดคัก
อืมแต่หมักพริก
ดูเดือด ตำใส่เจ้าของบ่ได้ตำเบิ่งคนอื่น เฮ็ดแน่บัดเนี่ย พอแล้วบ่
อร่อยเด้อ
เอาพอแล้วปิดคลิป
อิ่มเนาะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะช่วงนี้ก็สิมีน้องมาอั่น
ขอบคุณหลายๆครับ
ถ่ายนำแหน่ พอได้ ช่วยกันทำมาหากินหั้นล่ะไปจั่งสิว่าก็ได้เนาะเออช่วงปิดเทอมค่ะช่วงนี้ปิดเทอมก็สิมีน้องแหน่มี
ช่วงปิดเทอมครับ
ทางนี้แหน่ก็เป็นตามธรรมดา มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแล้วบ่สวัสดีค่ะ